สนีเอาแม่บังโงกรุปกรุกเนียสวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการ s u Today ค่ะรายการดีดที่จะนําเสนอกิจกรรมดีๆของมหาวิทยาลัยราชภัฏสุริศิษย์ค่ะและตอนนี้นะคะเราอยู่ที่งานค่ารมาชการวิชาการครั้งที่4ประจําปีการศึกษา2557ค่ะ ึ่งจัดขึ้นโดยหลักสูตร,ราคารามการนะคะภายใต้หัวข้อที่มีชื่อว่าวัฒนธรรมไทยกับอาเซียนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นภายในงานจะมีอะไรโชว์ติดตามไปเลยค่ะทาการกางกรรมศารวิชาการของยูนุนน่นนองคางกนงนุนนงก์นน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 เอลาก็ตามอายุมมือเลยจ้า ตายหมดทงเปลสว่ วัตถุประสงค์ของกา,ญญารจัดงานในวันนี้นะครับก็สืบเนื่องมาจากหลักสูตรค่ากรรมศาสตร์เนี่ยก็เป็นหลักสูตรหนึ่งที่เป็นอัตลักษณ์ของมหาวิทยาลัยนะครับและหนึ่งในรายวิชาที่มีอยู่ในหลักสูตรก็คือวิชาการจัดการงานาค่ากรรมศาสตร์นะครับวิชานี้เป็นวิชาที่นักศึกษา ปีที่4เทอมหนึ่งเนี่ยนะครับก่อนจออกฝึกงานเนี่ยก็จะต้องเรียนวิชานี้เพราะวิชานี้เป็นวิชาที่จะนำเสนอผลงานของนักศึกษาในเรื่องของการจัดงานทางด้านค้ารมศาสตร์นะครับในปีนี้เราเป็นทีมงานคือมอบหมายให้นักศึกษาเนี่ยไปคิดทีมงานว่าเราจะสู่อาเซียนปี58นี้แล้วเราควรจะจัดกิจกรรมอะไรซึ่ง ให้มันสอดคล้องกับวัตถุประสงค์นะครับแล้วก็ของออนะครับในทีมงานของเราก็จะเป็นในเรื่องของเ,ออเกี่ยวข้องกับประเทศที่อยู่ในกลุ่มอาเซียนของเราโดยบูรณาการในแต่ละกลุ่มกลุ่มเนี่ยครับเอามาบูรณาการร่วมกันนะในงานนี้เราก็ยังมีกิจกรรมอื่นๆน,นะครับก็คือการสาธิตอาหารซึ่งเป็นอัตลักษณ์ของมหาวิเยาลัย มีการจัดนิทรรศการทางวิชาการนะครับแล้วก็สาธิตอาหารจําหน่ายอาหารผลิตภัณฑ์ต่างๆที่นักศึกษาเนี่ยเขาช่วยกันคิดช่วยกันทําเขาจะได้ประสบการณ์ตรงนี้ออกไปนะครับแล้วก็หน่วยงานต่างๆก็จะได้เห็นประโยชน์ตรงนี้ของนักศึกษาครับค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ซูมของประเทศพมา่านะคะภาคเหนือของไทยแล้วก็ประเทศเวียดนามค่ะ จะสังเกตได้จากข้างหลังของดิฉันนะคะนี่คือประทาศอินแควนค่ะของประเทศพม่านั่นเองค่ะส่วนตรงกลางนะคะก็จะเป็นการคมการลอยโคมลอยนะคะของภาคเหนือของไทยนะคะส่วนด้านข้างด้านนู้นนะคะก็จะเป็นของประเทศเวียดนามค่ะเราก็จะมาดูกันเลยนะคะว่าภายในซุ้มของเรานะคะว่ามีรายละเอียดอย่างไรบ้างมีสิ่งใดมาโชว์เราตามมาดูกันเลยค่ะ อันนี้เป็นการเปรียบเทียบของอาหารประเทศพม่านะครับ <S <S ก็จะเป็นอลาวากับหม้อข้าวหม,ม้อแกงอันนี้จะเป็นเฝอเนื้อของอาหารเวียดนามครับกับก๋วยเตี๋ยวเนื้อของเราของประเทศเรานะครับแล้วก็น,นี้จะเป็นแกงฮังเลของร้านนาภาคของทางภาคเหนือครับกับแกงฮังเลพมา่าซึ่งจะมีความแตกต่างของสีแล้วก็รสชาตินะครับฝั่งนี้จะเป็นอาหารเวียดนามครับก็จะมีแนวมีปอเปีย๊ยะ สดเวียดนามครับแล้วก็นี้จะเป็นพิซซ่าเวียดนามแล้วก็กล้วยหอมทอดราดน้ำผึ้งครับส่วนนั้นก็จะเป็นชุดขันโตของภาคเหนือครับผม นะคะอาวารอ,องของประเทศเวียดนามก็ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่โดดเด่นและก็เป็นที่รู้จักของคนทั่วโลกนะคะนี่ก็คือตั้งอยู่ที่ประเทศเวียดนามนะค่ะ ชาของประเทศมาเลเซียค่ะซึ่งเป็นตึกคูก่แฝดน,นะคะของประเทศมาเลเซียมีคนทั่วโลกก็รู้จักอีกเช่นเดียวกันนะคะค่ะซึ่งบูธนี้นะคะก็จะจัดโชว์ศิลปะการสแสดงะคระับว่าจะเป็นศิลปะวัฒนธรรมนะคะของประเทศรูนมาเลเซียแล้วก็อิโนโดนีเซียค่ะค่ะเดี๋ยวเราไปชมนะคะว่าอาหารของประเทศอิโนโดนีเซียมาเลเซียแล้วก็รูนัยมีอะไรกันบ้างเราไปติดตามชมกันเลยค่ะ รับชมอยู่ตรงนี้ก็คือการจัดแสดงอาหารประเทศใ oh. นกลุ่มอ,อาเซียนนะคะ oh. ก็คือมาเลเซียอินโดนีเซียแล้วก็บูไนแล้วก็ประเทศไทยภาคใต้นะคะก็จะขอแนะนําเป็นเมนูที่เด่นๆของแต่ละประเทศนะคะ เมนูแรกที่นําเสนอเป็นของประเทศมาเลเซียก็คือนาซิเลมักคค่ะนาซิเลมักเนี่ยเป็นอาหารประจําชาติของประเทศมาเลเซียนะคะก็คือเป็นข้าวที่ผสมกับกะทิแล้วก็รับประทานกับไข่ต้มค่ะสำหรับเมนูที่2ที่จะแนะนํานะคะเป็นซัมบันค่ะซัมบันมีความคล้ายคลึงกับน้ําพริกตาแดงของประเทศไทยก็คือน้ําพริกตาแดงของประเทศไทยจะรับประทานกับผักสดหรือว่าผักลวกแต่ว่าถ้าเป็นซัมบันเนี่ย จะรับประทานกับข้าวเกี๊ยวหรือว่าโรตีทอดค่ะแล้วก็อีกเมนูหนึ่งก็คือโรตีไทยกับโรตีจานายนะคะสําหรับโรตีไทยเราจะรับประทานกับนมสดแล้วก็น้ําตาลนะคะแต่ว่าถ้าเป็นโรตีจานายจะรับประทานกับแกงไก่ค่ะส่วนดน้านู้นเป็นขนมหวานที่เรียกว่าข้าวเหนียวตัดนะคะก็จะมีข้าวเหนียวของประเทศบูไนที่เรียกว่าเซอร์ริมูกาค่ะข้าวเหนียวสังขยาค่ะแต่ว่ามีลักษณะการทำกันกับ ข้าวเหนียวตัดของไทยเลยค่ะอันนี้เป็นนาซีดากางังข้าวมันแกงไก่กับข้าวมันแกงไก่ได้น,นี้ค่ะก็คือเป็นข้าวกับกะทิเหมือนกันแล้วก็รับประทานกับแกงไก่มีไข่ต้มปลาจริงจางและกุ้งหวางอัมูยัตเป็นของบูไนอามูยัตมันคือแป้งจาบูที่ใช้รับประทานแทนข้าวอะค่ะรับประทานแทนข้าวเพราะว่า ของประเทศบูนเนี่ยเวลาที่เขาไม่มีข้าวรับประทานเขาจะใช้แป้งสาคูผสมกับน้ำเพื่อที่จะรับประทานกับปลาทอดเนืทอดแล้วก็ผัดผักนะคะก็ออจะมีซอสกะปิหรือว่าซอสเปรี้ยวเนี่ยรับประทานคู่ด้วยค่ะสำหรับการรับประทานอาับุญัตแห่อร่อยคือต้องรับประทานตอนร้อนๆค่ะ อันนี้คืออาดากุลงังอาดากุลังก็คือขนมที่เป็นแพนเค้กมีไส้ข้างในคือมะพร้าวคัวกับน้ําตาลปึกค่ะน้ําตาลปี๊บหรือว่าถ้าถ้าเรียกในในในภาษาไทยก็คือไส้กระชีกนั่นเองค่ะก็คือแพนเค้กไส้กระฉีกค่ะ นี้นะคะเราก็อยู่ที่ซุ้มของประเทศสิงคโปร์นะคะตอันนี้ก็นะคะก็จะเป็นเมอร์เลออนนะคะซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของประเทศสิงคโปร์ที่หลายคนรู้จักเป็นอย่างดีกันเลยทีเดียวค่ะตัวนี้นี่สตะได้ไหมคะ,ะแต่ไม่ได้หรอกคะ่ะ,คะ <rit> ไม่อะค่ะอ๋มันจะโดนสิงะค,ะค์ค่ะจะโดนสิงะคะ์ววววค่ะค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ซุ้มการจัดแสดงชูนะคะของประเทศสิงคโปร์ฟิลิปปินส์และก็ประเทศไทยนะคะก็คือภาคใต้นเองค่ะ ซึ่งวันนี้เราก็มีคุณจุ๊แปงนะคะจะนํำชมกันเลยทีเดียวว่ามีอะไรบ้างค่ะตรงนี้ก็จะเป็นบูธของประเทศสิงคโปร์นะคะเป็นบ้านจีนปราณากันค่ะตรงนี้ก็จะเป็นบูธโชว์ศิลปะประดิษฐ์ทั้งหมดค่ะก็จะมีศิลปะประดิษฐ์ของประเทศสิงคโปร์ประเทศฟิลิปปินส์แล้วก็ศิลปะประดิษฐ์ของภาคตะวันออกค่ะ ส่วนตรงฉากนี้นะคะก็จะเป็นเมืองของประเทศฟิลิปปินส์นะคะเป็นเมืองวีแกนทาวเป็นมรดกโลกของประเทศฟิลิปปินส์ค่ะมีความสวยงามอย่างยิ่งแล้วก็เป็นศิลปะแบบสเปนสมัยก่อนค่ะแล้วต่อไปเราจะไปดูอาหารกันนะคะว่าแต่ละประเทศมีอะไรบ้างค่ะอาหารที่มีชื่อเสียงของสิงคโปร์ก็จะได้แก่มีหลักซานะคะจะแบ่งเป็นหลักซาแกงกับหลักซาเปรี้ยวหลักซาแกงจะมีกะทิผสมอยู่ในน้ำซุปค่ะ แล้วก็ต่อมาจะเป็นข้าวมันไก่สิงคโปร์นะคะจะเป็นอาหารที่มีชื่อเสียงข,ของประเทศสิงคโปร์ค่ะน้ำจิ้มจะมีหลายแบบได้แก่ขิงสับน้ำพริกน้ำสม้มแล้วก็เต้าเจี้ยวค่ะแล้วก็ต่อมาจะเป็นผู้ผัดพริกนะคะแล้วก็ขนมหวานของประเทศสิงคโปร์จะเป็นขนมครกสิงคโปร์ค่ะก็ความแตกต่างระหว่างอาหารไทยขนมไทยกับขนมสิงคโปร์นะคะก็จะมีเต้าส่วนกับ ข้าวส่วนนะคะของประเทศสิงคโปร์ค่ะจะเป็นเต้าส่วนที่ไม่ได้กะทิค่ะแล้วก็ใส่ปลาตั้งโกโลยบนหน้าขนมส่วนของไทยก็จะเป็นธรรมดาค่ะแล้วก็มีกะทิโรยบนหน้า <Okay. S 1> ต่อมานะคะจะเป็นอาหารของประเทศฟิลิปปินส์ค่ะที่มีเชื่อเสียงน,นะคะจะมีแก่เมชาโดค่ะเป็นสตูของประเทศฟิลิปปินส์แล้วก็มีอะโบโดค่ะเป็นต้มคล้ายๆต้มหัูวสามชั้นนะคะจะมี น้ำส้มสายชูเป็นส่วนประกอบทำให้เก็บไว้น,นวานได้ ประเทศลาวประเทศกัมพูชาและก็ประเทศไทยส่วนของภาคอีสานค่ะซึ่งจะมีอะไรนั้นเราไปตามชมกันเลยค่ะสำหรับซุมบุญพเวศสามชาติอภิวาตองราชันนะคะเราได้มีการรวบรวมอาหารทั้ง3ประเทศนะคะไม่ว่าจะเป็นประเทศกัมพูชานะคะภาคอีสานของไทยแล้วก็ประเทศลาวมาไวร้รวมกันในซุมนี้ค่ะ มาที่เมนูแรกของประเทศเกัมพูชานะคะมีชื่อว่าสมลอกอโปค่ะเมนูนี้เนี่ยเป็นเมนูที่มีชื่อที่แปลกนะคะแล้วก็มีการรับขนานนามว่าเ,เป็นแกงข้าผัวค่ะสําหรับประวัติความเป็นมานะคะมีสามีภรรยาคู่หนึ่งค่ะอยู่กินกันมาค่ะแต่สามีเนี่ยติดเหล้ามากภรรยาเนี่ยจึงได้เก็บผักสารพัดที่อยูออ่พื้นบ้านนะคะมาต้มเป็นแกงค่ะให้เละนเก็ที่จะให้ยาพิษนะคะในอาหารเนี่ย ค่อยๆฆ่าผัวของตนนะคะแต่กลับกันค่ะผัวกับติดใจอาหารของภรรยานะคะสามารถรับประทานได้ทุกวันค่ะจึงทําให้แกงนี้เนี่ยได้ชื่อว่าเป็นแกงฆ่าผัวค่ะส mm ่ว hmm. นอย่างที่สองนะคะในประเทศลาวนะคะประเทศลาวเนี่ยอาหารที่แนะนําเลยคือแจ่วหลวงพระบางค่ะแจ่วหลวงพระบางในประเทศลาวเนี่ยลักษณะ,ษณะจะคล้ายของภาคอีสานบ้านเรานะคะแต่ที่สําคัญเลยคือ จะใส่หนังวัวค่ะซึ่งเป็นสิ่งที่บ้านเราไม่มีค่ะสำหรับประเทศกัมพูชากัมพูชานะคะจะนำเสนออามกค,ค่ะอามอกก็จะเป็นซึ่งจะมีลักษณะคล้ายๆบ้านเรานะคะคล้ายๆหอหมกของเราแต่ว่าจะใช้เนื้อปลาค่ะแล้วก็เนื้อ,อ,อหมูนะคะใส่ลงไปค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะสําหรับใครที่ไปเที่ยวประเทศลาวนะคะขอแนะนําสลัดหลวงพระบางกับข้าวจีลาวค่ะในด้านของสลัดหลวงพระบางนะคะก็จะมีพืชที่เป็นพืชที่นิยมก็คือผักน้ําค่ะซึ่งจะนําผักน้ำเนี่ยมาเป็นพืชหลักในการทําน้ําสลัดนะคะส่วนข้าวจีลาวนะคะก็จะได้รับอิทธิพลมาจากประเทศฝรั่งเศสค่ะคือการนําขนมปังฝรั่งเศสนะคะมาทาด้วยแจ่วหลวงพระบางนะคะแล้วก็ใส่หมูยอนะคะไข่แล้วก็ผักลงไปค่ะ แล้วก็อยู่กับท่านอาจารย์ประจามิชานะคะที่จัดโครงการข้ารรมการวิชาการครั้งที่4ขึ้นนะคะอาจารย์ผู้ชืศาสตราจารย์ดรพรยุพันธ์พรสุขสวัสดิ์ค่ะวันนี้มีความรู้สึกยังไงบ้างคะเกี่ยวกับงานข้ารรมการวิชาการครั้งที่4ีในครั้งนี้คะเอ่อก็เห็นพัฒนาการของจากครั้งที่1 2่และ3ามาถึงจนครั้งที่4แล้วเนี่ยก็เห็นพัฒนาการของเด็กที่มีความตั้งใจมีความบุตสาหที่จะสร้างผลงานดีๆมาให้หลายๆคนได้เห็นว่า นักศึกษาเรามีศักยภาพมากน้อยแค่ไหนคะ่ะวันนี้มีความรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับมีความรู้สึกอย่างไรนะคะกับงานกณรกรลังสายวิชาการครั้งที่สองรู้สึกว่าวันนี้นะครับมีการจัดเตรียมที่ดีเลยนะว่าว่ารู้ได้ทราบมาว่าน้องๆนงี่เตรียมงานกันเป็นเดือนเลยนะก็ว่ามีความภาคภูมิใจว่าเราเป็นรุ่นพี่ว่าเห็นรุ่นน้องจัดงานอย่างไรนะครับผมก็รู้สึกดีใจว่าน้องจัดงานออกมาได้ได,ดีขนาดนี้ครับ เป็นไงบ้างคะคุณพลอ,อก็รู้สึกดีค่ะเพราะว่างานนี้ก็ทุกคนร่วมแรงร่วมมือร่วมใจกันทําอย่างเต็มที่ค่ะก็ก็ได้อย่างผลงานที่ออกมาอย่างที่เห็นในงานวันนี้ค่ะเป็นที่ประสบความสําเร็จของทุกๆคนใช่ไหมคะใช่ค่ะก็ถือว่าประสบความสําเร็จอย่างมากเลยเพราะว่าตอนนี้นะคะพวกเราก็เรียนอยู่ชั้นปีที่สี่แล้วแล้วก็เป็นงานผลงานชิ้นสุดท้ายที่เราจะได้ทํากับทางคณะแล้วค่ะ นี่ก็คือความคิดเห็นของผู้เข้าร่วมงานและก็ผู้จัดงานในงานข้ากรรมศาสตร์วิชาการประจำปีการศึกษา,า,า2557งานข้ากรรมศาสตร์ครั้งที่4ในครั้งนี้ค่ะเป็นไงบ้างคะท่านผู้ชมคะสำหรับงานของเรานะคะจัดขึ้นภายใต้วัฒนธรรมไทยกับอาเซียนค่ะซึ่งรวบรวมความรู้หลายๆแขนงเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นศิลปะประดิษฐ์ของประเทศต่างๆนะคะวัฒนธรรมประเพณีรวมถึงการ,รแสดงเลยทีเดียวค่ะ ค่ะสำหรับรายการของเราวันนี้นะคะก็หมดเวลาลงแล้วค่ะสำหรับงานขั้นกำลัสารวิชาการครั้งที่4ประจำปีการศึกษา2557ค่ะซึ่งท่านสามารถรับชมนะคะช่องทีวีดีๆเหล่านี้นะคะรายการดีๆนะคะที่มหาวิทยาลัยรชาชภัฏสิทธิจันให้นะคะทางช่อง SDB นะคะช่อง2ของมหาวิทยาลัยรชาชภัฏสิทธิ์ค่ะี่ <c oughs> ในใน,นู่นรายการของอยิงก็ออกวิลเลเฮยเพิ่นเคียชนำแะนกในเฮยหนึนนาาน่งบานจูโยมัยบางปงกรุ๊ปเฮียหลบเดียหลบสเมง แต่สำหรับวันนี้นะคะรายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วขอกล่าวคำว่าขอบคุณขอบใจของหลายแตงคุ้ค่ะ